ตอนที่เขาออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าทำให้เทรนด์ของอินดี้ร็อกในอังกฤษเนี่ยเปลี่ยนไปเลยอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเพลงเนี้ยงงมากมีแค่2คอร์ด2คอร์ดจริงๆนะแบบ2คอร์ดอะทำออกมากันได้แบบสุดยอดมากถ้าไม่ชอบก็เกลียดไปเลยอ่ะอัลบั้มนี้เอาจริงนะ10เพลงที่น่าฟังสำหรับผมกับวง Arctic Monkey สวัสดีครับวันนี้ผมอยากจะมานั่งเล่านั่งคุยให้ฟังเรื่องของวง Arctic Monkey แล้วก็10เพลงที่น่าฟังนะฮะ ก็เริ่มเลยดีกว่า Arctic Monkey เป็นวงที่มาจากเมืองเชฟฟิลด์ซึ่งอยู่ แถบยอร์กเชียร์อยู่ทางตอนเหนือของประเทศอังกฤษแล้วก็วงนี้ครับเริ่มปล่อยเพลงตาม MySpace แล้วก็สร้างชื่อเสียงมาเรื่อยๆจากการแบบ เล่นคอนเสิร์ตเล็กๆอะไรมาเรื่อยๆเนี่ยฮะจนได้อยู่ค่ายโดมิโนซึ่งเป็นค่ายอินดี้ที่มีชื่อเสียงมากของอังกฤษวงปล่อยอัลบั้มแรกในปี 2006 ชื่อ Whatever People Say I Am That's What I'm Not กลายเป็นอัลบั้มที่ขายเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ชาร์ตของอังกฤษ แล้วก็เป็นหนึ่งในอัลบั้มเดบิวต์ที่ดีที่สุดด้วยฮะแถม ใน Brit Award ปี 2007 เนี่ยอัลบั้มนี้ก็ได้ Best British Album ด้วยไม่พอฮะอัลบั้มที่ 2 Favorite Worst Nightmare ในปี 2007 ก็ได้รับรางวัล Best British Album อีกของ Brit Award นี่แหละหลังจากนั้นนะปี 2009 ก็มี Humbug แล้วก็ Suck In and See ในปี 2011 ทีเนี้ยจุดเปลี่ยนเกมมันคือตรงนี้ฮะปี 2013 เขาปล่อยอัลบั้มชื่อ AM ทีเนี้ยมีเพลง Do I Wanna Know ซึ่งคราวนี้เรื่องใหญ่แล้วเพราะว่าดังไปทั่วโลกเลยแล้วก็ได้แพลตินัมในอเมริกาด้วยแล้วก็รางวัล Album of the Year ในปี 2014 ของเวที Brit Award อีกแถมที่ถูกพูดถึงมากๆเนี่ยครับนอกจากเรื่องเพลงแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ ลุคของการแสดงของแฟชั่นที่พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด Alex Turner ถูกพูดถึงในแง่ของการเป็นร็อกสตาร์แล้วก็การเป็นแฟชั่นไอคอนด้วยแถม อัลบั้มนี้ครับ Matt Helders มือกลองเนี่ยก็ได้ถูกพูดถึงมากขึ้นในแง่ของการเป็นหนึ่งในกลไกที่สำคัญของ Arctic Monkey ในแง่ของการแบบร้องคอรัสซึ่ง part เนี้ยทำให้เขามีบทบาทขึ้นมากกว่าการเป็นมือกลองเฉยๆขึ้นมาเยอะมากส่วนตัวผมอะอัลบั้มนี้บันทึกเสียงออกมาได้แบบสุดยอดมากฮะมันใหม่มากอะคือถ้าฟังตอนนั้นจะรู้สึกว่าแบบโอ้โห beat แบบนี้ กับวิธีการเล่นแบบ Arctic Monkey ที่เคยเป็นแต่ว่ารูปแบบเพลงมันไม่เหมือนเดิมแฮะ มันตอนนั้นมันว้าวมากทุกคนตอนนั้นเป็นที่พูดถึงกันทั้งโลกมัน hype มากอะฮะทีเนี้ย ถัดมาอัลบั้มที่ 6 Tranquility Base Hotel and Casino อะฮะในปี 2018 ก็เป็นการเปลี่ยนโฉมไปอีกรอบหนึ่งคือ Alex Turner เนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าก่อนหน้าที่จะทำอัลบั้มเนี่ยครับเขาได้เปียโนมาเป็นของขวัญหลังจากนั้นพอเขาเล่นไปมากๆเนี่ยมุมมองทางดนตรีเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปวงจากที่เคยเป็นกีตาร์ band เนี่ยครับก็เลยเริ่มมี part ของคีย์บอร์ดเปียโนเข้ามาเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดบทบาทของกีตาร์ลงแล้วก็อีกเรื่องที่พูดถึงกันเยอะโดยเฉพาะในไทยครับก็คือเรื่องลุคอีกเหมือนกัน เพราะว่าจากอัลบั้มที่แล้วเนี่ยเขามีลุคเป็นแบบ fashionista อะไรเงี้ยครับ อัลบั้มนี้กลายเป็นว่าเขาดูสุขุมกันมากขึ้น เริ่มใส่สูท เริ่มใส่เสื้อผ้าที่มีสีที่ไม่ฉูดฉาดเท่าอัลบั้มก่อน รวมถึงเพลงก็ออกแนวจะ oldie แล้วก็มีกลิ่นของความเป็น Nick Cave หรืออะไรเทือกๆนั้นอยู่สูงมากฮะ ก็ถ้าไม่ชอบก็เกลียดไปเลยอัลบั้มนี้เอาจริงนะที่เท่าที่ฟังหลายคนพูดถึงกันมาฮะแล้วก็ปีนี้เขามีข่าวว่าจะออกอัลบั้มใหม่ แถมเพิ่ง confirm ไปเมื่อปลายปี 2021 ว่าจะมาเป็น headline ในงาน Reading and Leeds Festival ในปี 2022 ที่จะถึงนี้ครับผม ทีนี้เข้าเรื่อง 10 เพลงที่น่าไปตามฟังของ Arctic Monkey นะฮะ เพลงแรกเลยฮะ I Bet You Look Good on the Dance Floor
I said I bet that you look good on the dance floor.
เป็นซิงเกิลแรกของ Arctic Monkey ตอนที่เขาออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าทำให้เทรนด์ของ Indie Rock ในอังกฤษเนี่ยเปลี่ยนไปเลยอ่ะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ผมอยากพูดถึง แล้วก็เพลงนี้สำหรับผมหรือว่าที่เท่าที่ผมเห็นมาในประเทศอังกฤษเนี่ยมันก็กลายเป็นเพลงที่ขึ้นแท่นคลาสสิกไปละ ส่วนเพลงที่2ฮะ Brianstorm
Someone to kiss, someone to kick you. There's nothing that you couldn't slip through.
ซึ่งเพลงนี้เป็นซิงเกิลแรกในอัลบั้มต่อมาที่อยากพูดถึงเนี่ยเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยเพลงนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเพลงที่เล่นสดได้มันที่สุดของโชว์ Arctic Monkey เลย คือคนดูมี react กระโดดร้องตาม riff อะไรพวกนี้กับเพลงนี้มากที่สุด แล้วก็เป็นเพลงที่หลายคนเฝ้ารอที่จะฟังเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะมันเป็นเพลงที่แบบมันที่สุดของเขาแล้วในการเล่นสดอะต่อให้มีเพลงที่มันจะดูจังหวะเจาะหรือว่าเร็วกว่านี้ยังไงก็ไม่เท่ากับเพลงนี้ผมไม่รู้เพราะอะไรนะ เพราะว่าแบบคนดูเขา enjoy กับเพลงนี้มากที่สุด หรือว่า วง present เพลงนี้ออกมาได้ดีที่สุดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่า อ่ะนั่นแหละเป็นหนึ่งในเพลงที่เล่นสดได้มันที่สุดของเขาแล้วกัน ส่วนอีกเพลงของอัลบั้มนี้ก็คือ Fluorescence Adolescence
The best you ever had, the best you ever had is just a memory and those dreams.
ไม่รู้พูดยังไงอ่ะเพลงนี้มันแบบ riff มันติดหูไม่รู้จะติดยังไงเลยฮะ เมโลดี้ pentatonic 5 โน้ตง่ายๆ เอามาเรียงกันแบบ simple มากๆ แต่แบบโอ้โหทำออกมาได้แบบมหัศจรรย์มากฮะแล้วก็การเรียบเรียงเพลงแบบเท่สุดๆ ส่วนเพลงที่4ฮะ Cornerstone
And I elongated my lift home.
เป็นเพลงจากอัลบั้ม Humbug อัลบั้มนี้เราจะเริ่มเห็น Alex Turner ผมยาว นั่งสูบบุหรี่ไปให้สัมภาษณ์ไป แล้วก็รูปแบบการทำ MV Artwork ต่างๆ เริ่มเปลี่ยนไป แล้วก็สำหรับผมอะเพลงนี้มันเป็นผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผมคิดว่าเป็นเพลงแรกที่ผมได้ยินเสียงกีตาร์โปร่งจาก Arctic Monkey อะก็เลยรู้สึกพิเศษหน่อย ส่วน MV ก็แบบซ่ามากดูวางกล้องถ่าย long take เลยแล้วเป็น Alex Turner ร้องเพลงเล่นกับกล้องอยู่คนเดียวเลยเจ๋งดี Suck It and See ฮะ
Suck it and see you never.
นอกจากตัวเพลงที่มันดีมากๆแล้วเนี่ย อีกอย่างที่ผมดีใจมากก็คือผมได้เห็นแมทนึกออกไหมปกติแล้วเนี่ยนักร้องมักจะเป็นตัวเด่นที่สุดในวงรวมถึง MV รวมถึง Presentation ต่างๆอะไรเงี้ยครับแต่เพลงเนี้ยเราจะได้เห็นแมทเป็นตัวเด่นใน MV แถมนางเอกที่เล่นคู่กับพี่แกนี่คือฮอตสุดๆอะไรเงี้ยมาตรฐานของ Arctic Monkey อยู่แล้วแต่ที่ว้าวนี่แหละก็คือเรื่องของ MV ที่แบบ present มือกลองแฮะข้ามมาเป็นอัลบั้ม AM นะครับน่าจะเป็นหนึ่งในอัลบั้มที่ดังที่สุดของเขาแหละก็ ดู I Wanna Know เลยฮะ
Crawling back to you. Never thought of calling when you left you.
คือเพลงนี้มันจะว่ายังไงเดียเป็นเพลงที่ยกระดับเพลงร็อกในแบบ Arctic Monkey ไปอีกขั้นเลยครับ ด้วย sound ที่เปลี่ยนไปแบบพลิกเลย แล้วก็ look ที่แฟชั่นจ๋าๆ มีความอเมริกัน ส่วนเพลงนี้ทั้ง sound ทั้ง riff ทั้งการร้องมันยกระดับไปอีกขั้นเลยครับ คือถ้าจับการร้องเนี่ยแทบจะหาคนร้องใน groove แบบนี้ได้ดีกว่า Arctic Monkey ไม่ได้แล้วอะอัลบั้มนี้ก็เลยทำให้ Arctic Monkey เนี่ยกลายเป็นวงร็อกระดับโลกโดยที่แบบไม่มีข้อกังขาแล้วอะฮะเพลงจากอัลบั้มเดียวกันครับ Knee Sock เพลงที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงเท่าไหร่ฮะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเป็นเพลงที่ผมชอบที่สุดในอัลบั้มนะด้วย riff ประหลาดๆแต่มันเท่มาก แล้วก็ตัวเพลง simple มากคอร์ดธรรมดาสุดๆ ไม่มี tension ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าใน hook เนี่ยครับที่กีตาร์เล่นล้อไปกับเมโลดี้ของร้อง แล้วก็เสียงคอรัสของแมทเนี่ยทำให้ hook เพลงนี้สำหรับผมคือมันเท่มาก แล้วก็เพลงนี้เป็นตัวชี้อย่างที่ผมบอกได้เลยว่าแมทเนี่ยไม่ได้เป็นแค่แบบมือกลองนะเขาเป็นอีกฟันเฟืองที่สำคัญของวงด้วยในการเป็นนักร้องคอรัสนะฮะส่วนเพลงที่ 8 ครับผม 4 out of 5
Take it easy for a little while. Come and stay with us. It's such an easy flight.
เพลงนี้อยู่ในอัลบั้มที่คนงงที่สุด อย่างที่ผมบอกอะเสียงแตกเป็นสองฝั่งมาก คือถ้าไม่ชอบก็เกลียดไปเลย ซึ่งผมอยู่ฝั่งชอบนะคือตอนแรกเอาจริงๆนะผมก็งงๆแหละว่าแบบคือด้วยความที่หลังจากอัลบั้ม AM เนี่ยครับเราเริ่มเดาไม่ออกแล้วว่าอัลบั้มต่อไปของ Arctic Monkey จะเป็นแบบไหน แต่พอออกมาเป็นแบบนี้ตอนแรกก็งงว่าแบบมันแอบเหมือนเพลงที่ควรจะไปอยู่ใน The Last Shadow Puppet หรือเปล่าที่เป็นอัลบั้มส่วนตัวที่เขาไปทำแยกกันกับ Mike K กับ Alex Turner นะฮะแต่พอฟังดูแล้วอ่ะไม่แฮะเพราะว่าเรายังได้ยินความเป็นกีตาร์ band อยู่ต่อให้มันจะลดบทบาทลงแล้ว คือส่วนตัวผมชอบ snare ในเพลงนี้มาก เสียงกลองในเพลงนี้เท่มากไลน์เบสก็เล่นล้อไปกับเมโลดี้ได้แบบเท่มาก ส่วนกีตาร์ก็แบบเอา fuzz มาใช้ในแบบที่ไม่ค่อยเห็นนะครับ คือเอาเอฟเฟกเนี่ยเสียง fuzz เนี่ยครับมาเล่นในแบบ picking ซึ่งปกติแล้วเขาจะเล่นเป็น riff กันหรือว่าเป็นท่อนโซโล่กีตาร์อะไรเงี้ยก็แปลกดี ภาคเมโลดี้ก็แบบเหมือนจะฟังยากนะ แต่ว่าเอ้ยถ้าแบบฟังดีๆผมว่าเฮ้ยมันมีอะไรมากเลยนะเพลงนี้เมโลดี้เพลงนี้แต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยผมว่ามันลงตัวมาก แล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งในเพลงที่ฟังง่ายที่สุดในอัลบั้มละมั้งนะ <laughs> เพลงที่ 9 ครับเป็นเพลงที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงเท่าไหร่เลยอะเพลง You Are So Dark
You're so dark, babe, but I want you hard. You're so dark.
ทำ sound ได้ dark จริงๆ การเอาคีย์บอร์ด synth มาใช้ในเพลงนี้ก็แบบลงตัวฮะและส่วนลายเบสก็เด่นมากๆ กลายเป็นว่าเพลงนี้เขาชูเบสขึ้นมาให้มันเด่นขึ้น ผมว่าวงนี้เขาพยายาม balance ความสำคัญของแต่ละเครื่องให้มันเป็นไปได้ที่สุดในแนวเพลงของเขาอ่ะซึ่งเขาทำออกมาโอเคเลยนะ เพลงสุดท้ายเป็นเพลงที่ดังมากๆของวงเลยฮะ เท่าที่ผมเช็คล่าสุดนี่วิว 180 ล้านเลยแล้ว ซึ่งเราไม่ค่อยเห็นนะวงร็อกที่มีวิวถึงเท่านี้ของสากลนะ ไม่นับเพลงไทยหรือว่า พวกเพลงพ็อปอะไรเงี้ยครับผม ก็คือ 505
I crumble completely when you cry. It seems like once again you.
เพลงนี้งงมาก คือมีแค่2คอร์ด 2 คอร์ดจริงๆนะ แบบ2คอร์ดอะ ไม่มีอะไรแล้วอะฮะ โอ้โห ถ้าหัดเล่นเพลงนี้ก็ง่ายๆเลยอะครับ ทำออกมากันได้แบบสุดยอดมาก เมโลดี้การเรียบเรียงแบบโหลงตัวสุดๆ เสียงออร์แกนก็ทำให้เพลงนี้มีมิติขึ้นมามาก
I'm going back to 505 if it's a 7-hour flight.
ก็ จบไปแล้วฮะ 10 เพลงที่น่าฟังสำหรับผม กับวง Arctic Monkey ก็ไว้เดี๋ยวรอบหน้ามาเล่าให้ฟังถึงวงอื่นๆ แล้วก็สตอรี่อื่นๆของ Vibe ในอังกฤษให้ฟังเพิ่มนะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ